สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา รีวิวและแนะนำกรองแอร์แล้วก็ กรองอากาศของ แอร์รถนะครับ ก็ที่ผมเลือกใช้จะเป็นของ ยี่ห้อของโคโค่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแพ็คคู่นะครับ เวลาผมซื้อมาจะเป็นแพ็คคู่แบบนี้เลย ซื้อมาจาก ช่องต่อต่อเนาะ ก็แพ็คคู่จะถูกกว่า ก็การเปลี่ยน กรองแอร์หรือว่ากรองอากาศรถยนต์นะครับ ก็ ส่วนตัวผมเองผมจะเปลี่ยนปีละสองครั้งนะครับ ครึ่งปีต่อ ครั้งหนึ่งผมก็จะเปลี่ยนละ ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้เป็นของ Vios ปีสิบสามขึ้นไปนะครับ ก็รูปร่างมันจะเป็น อ่าแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าปี สองพันสิบสอง ลงมา มันก็จะเป็นใหญ่ๆหน่อย จะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆกว่านี้ จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้ผมจะใช้ประจำ ใช้ยี่ห้อนี้ประจำ แล้วก็จะสั่งประจำกับร้านที่ผมซื้อประจำ แพ็คคู่ แพ็คคู่ครับ จะจะถูกกว่า แล้วก็อันนี้จะเป็นกรองแอร์ ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนตลอดนะครับ เปลี่ยนปีละสองครั้งอย่างที่ผมแจ้งไป เพราะว่า เราต้องสัมผัสกลิ่น หรือว่าตัวนี้เป็นตัวกรองอากาศภายใน อของรถเราเนาะที่มันอยู่ข้างใน กรอง ฝุ่นกรองอะไรที่จะ เข้ามาหาเราในในในรถเนาะก็ อันนี้จะเป็นกรองแอร์ ที่ผมใช้ประจำ จะสีขาวนะครับ ก็ละเอียดความละเอียดผมก็ ดูแล้วราคาไม่แพงด้วยนะ ที่ผม สั่งมาตลอดนะครับ ก็ใช้ดีนะ สำหรับคนรักรถนะครับ ก็สมควรจะเปลี่ยน ปีละสองครั้ง เดี๋ยววิธีการเปลี่ยน เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการเปลี่ยนไส้กรอง อากาศของรถยนต์นะครับ จะเปิดฝากระโปรงรถนะ ก็ เปิดฝากระโปรงรถนะไม่ใช่ฝากระโปรงผู้หญิง ก็ง่ายๆครับที่เราจะเปลี่ยน มันจะอยู่จุด ใกล้ตรงนี้นะ ปลดล็อก ตัวนี้ ซ้ายขวา เราก็ ดึงง้างออกมาได้เลย ก็ มันจะอยู่ตรงนี้ โอ้ดำมาก อันนี้ผมเปลี่ยนมาประมาณ หกเดือนแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนละ ทำไมต้องเปลี่ยนรู้ไหมครับ เพราะว่า เมื่อวาน ศุกร์ที่แล้วผมเข้าศูนย์มา ก็ศูนย์แนะนำให้ เปลี่ยนกรองแอร์นะคะ แล้วก็แจ้งราคาผมมาผมสะดุ้งเลย ราคาแจ้งมาว่าหกร้อยห้าสิบบาท โอ้โห ถ้าผมซื้อข้างนอก มันก็จะอีกราคา ข้างนอกจะอีกราคาหนึ่งนะครับ ก็ ดูงานแล้วก็โอเค ตามที่เคยซื้อมา ก็เริ่มแรกก็เอากลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ยัดแล้วก็ดูความ เรียบร้อย แล้วก็ ปิด ล็อกด้วย ข้างซ้ายและข้างขวา ก็จะมาต่อที่กรองแอร์นะครับ ตัวกรองแอร์นะครับ ก็จะอยู่ตรง ลิ้นชักที่เรา ไว้เก็บของนะ ก็ดึง แล้วก็ สามารถ ยกออกมาได้เลย ก็ เดี๋ยววางไว้ก่อน กรองแอร์ก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ก็จะมีตัวล็อก ตรงนี้ ครับ ดึงออกมาได้เลย แล้วก็ กรองแอร์จะอยู่ บริเวณนี้ก็ สามารถดึงออกมาได้เลย โอ้โห ดำมากครับ ขนาดแค่ หกเดือนเองนะครับเนี่ย อันนี้ เป็นอันใหม่ ก็จะเป็นอันขาวเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ อากาศก็จะเป็นอากาศบริสุทธิ์ เข้าหาตัวเราละต่อไปนี้ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ ปึ๊บ ตัวล็อกตัวนี้ ใส่ด้านนี้เข้าไปก่อนครับ จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ได้แล้วก็จะ กดปุ๊บแค่นี้ก็ เป็นการเสร็จ ที่เราจะเปลี่ยนกรอง แอร์เนาะ จากนั้นเราก็ใส่เกะไว้เหมือนเดิม ก็เรียบร้อยครับวิธีการเปลี่ยน กรองแอร์รถยนต์นะครับง่ายๆ